โทเค็นหายังไงคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เยอะมากๆนะครับวันนี้เราก็จะมาเจาะตรงกิจกรรมสายฟรีนะครับเป็นโทเค็นนะครับโทเค็นใหม่เลยว่าหายังไงนะครับคลิกเข้ามาดูแล้วทุกคนน่าจะสงสัยนะครับเป็นกิจกรรมที่เข้ามานี่ครับนี่ก็คือตรงนี้เลยนะครับว่าเฮ้ยพี่กิจกรรมชิ้นส่วนสีเขียวชิ้นส่วนสีส้มสีทองสีดำนะครับผมแล้วก็สีม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะใช่ไหมครับทุกคนนะครับหายังไงสีชมพูสีฟ้าอย่างนี้หายังไงแล้วก็กล่องมันคืออะไรนะครับผมนะเดี๋ยวมีคำตอบแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้กิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเติมรับ iWall BTS นะครับผมบอกเลยว่า iWall สวยมากๆเลยนะครับเติมครบ499ก็ประมาณ150 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่บอมขอแบบว่าแอดเพชรเข้ากระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่า iWall สวยหรือว่าไม่สวยนะครับมาวันนี้จนถึงวันที่ไหนนะครับมาวันนี้25จนถึงวันที่31นะครับผมถามว่า iWall นี่ rare ไหมบอกเลยว่า rare นะครับผมทุกคนนะครับถ้าไม่ซื้อเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนจะพลาดนะครับขอแอดเพชรก่อนชุบนะครับเหลืออีก30เพชรนะครับ เติมอีก10บาทก็ไปเป็น150บาทนะครับผมโอเคนะฮะชุบ นะฮะประมาณนี้นะครับเติมก่อนนะครับ ชุบนะฮะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับได้มาแล้ว iWall นะครับสวมใส่เลยนี่นะครับ iWall สวยๆเลยนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอร้านค้าโมโคนะครับมาแล้วนะครับนี่นะครับผมร้านค้าโมโคต่อมังกรแดงแผงฤทธิ์นะครับผมประมาณนี้นะครับเข้าไปเลยชุบแบบนี้นะฮะ นี่นะครับให้เราเลือกนะครับจะมีชุดใหม่นะครับตัวนี้เลยชุดใหม่นะครับสวยไหม นะใช้ได้แล้วก็มี skin AK damage 2ความเร็ว reload 1แล้วก็นี่เลยนะครับ อยากได้คาตาดะก็ต้องเอาคาตาดะใช่ไหมทุกคนนะครับก็เป็นคาตาดะตัวนี้นะครับก็มันจะมากับเซลจันทานะครับก็ อย่าเพิ่งแลกก็ได้แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษนะครับนี่จะมีบวกที่ทุกคนฮิตกันนะครับนะฮะแล้วจะมีแว่นตานะฮะมีเสื้อเขาเรียกเสื้อแก๊สหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้ให้เราเลือก1อย่างถัดไปแล้วก็เลือกถัดไปแบบนี้2อย่างยืนยัน ประมาณนี้ให้เราหมุนนะครับ9เพชรนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับนี่ให้เราปิดก็ได้หรือไม่ปิดก็ได้อยู่ที่เราเนาะ6ครั้ง การันตีได้แน่นอนนะครับทั้งชุดทั้งหมวกนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสามารถสุ่มได้นะครับเนาะแล้วก็ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม นะครับเป็นกิจกรรมที่อยู่ตรงนี้นะครับถามว่าโทเค็นนี่มันหายังไงล่ะพี่อะไรประมาณนี้แลกทำไมแลกกล่องไม่ได้จำกัดใช่ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแลกกล่องมันคืออะไรนะครับก็ดูตามภาพที่พี่บอมกำลังจะขึ้นณตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องรอนะครับผมรอกิจกรรมมันเปิดนะครับถามว่ากิจกรรมไหนพี่ตรงนี้ อีก3ชั่วโมงก็ประมาณ10โมงนะครับรอกิจกรรมเปิดนะครับทุกคน ฟังดีๆนะครับรอกิจกรรมเปิดนะครับถ้าเปิดแล้วกิจกรรมมันจะหน้าตาแบบนี้นะครับที่บอบขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม กิจกรรมจะหน้าตาแบบนี้แล้วทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมีอะไรชุดนะครับทุกคนก็ต้อง มาดูตามพี่บอมอีกนะครับก็เลื่อนไปเลยชุบ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมนะครับฟุบนี่ก็จะเป็นตรงนี้เห็นไหมทุกคนเห็นโทเค็นข้างล่างนี่ไหมครับ15 14 17 11 13 15 14นี่นะครับถามว่าเฮ้ยมันแลกได้ทุกชุดเลยเหรอเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับไปต่อครับนี่ครับก็จะเป็นการที่เราหาโทเค็นตรงนี้ตัวโทเค็นตรงนี้พี่บอมมาน่าจะเป็นการที่แบบว่าเล่นจบ 4v4 หาใน map อะไรประมาณนี้นะครับโทเค็นตรงนี้เนาะแล้วก็นี่เลยนะครับ ทุกคนดูภาพนี้นะครับทุกคนสังเกตตรง มุมนี้นะครับให้ผมเลื่อนให้ดูนะครับนี่ซูมก่อนนะครับ ซูมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะก็คือตรงเนี้ยจะมีการที่แบบว่าให้เราแลกโทเค็นนะครับ ในจอเห็นปะเห็นนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับตรงนี้เลยก็จะเป็นการที่แบบว่าเราจะหาโทเค็นนะครับ นะฮะบอกเลยว่ารอได้เลยเนาะครับต่อไปครับนี่เลยนะครับโทเค็นจะหาตรงนี้นะครับทุกคนบอกเลยว่า วิธีหาโทเค็นได้แน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีโทเค็นต่างๆนานาที่เราสุ่มหาแล้วก็ได้มานะครับแล้วเราก็จะไปแลกกล่องนะครับ การันตีได้เลยว่า แลกกล่องแล้วเราต่อไปทำอะไรต่อก็จะเอามาแลกชุดแบบนี้นะครับทุกคนพี่บอมไม่แน่ใจยังตอบไม่ได้เต็มปากว่า ถ้าหาโทเค็นตรงนี้เราแลกชุดได้ทุกชุดเลยเหรออะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นคำถามอะไรอีกละนะครับทุกคนเราต้องรอกิจกรรมมันเปิดนะครับถ้าเปิดปุ๊บเดี๋ยวพี่บอมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้คือเกริ่นให้ทุกคนกันก่อนนะครับว่ามันหายังไงไขข้อสงสัยกันก่อนว่ากิจกรรมมันเปิดแล้วหรือว่ามันยังไม่เปิดแล้วก็ทำไมมันถึงมาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยนะครับผมกิจกรรมมันจะมาในรูปแบบนี้นะครับนะฮะก็จะมีแบบรูปภาพให้ดูแบบนี้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับมันจะให้หาโทเค็นแน่นอน 100% นะครับทุกคนเนาะแล้วก็เอามาแลกเอามาเล่นกันนะครับอีก3ชั่วโมง44นาทีนะครับตอนที่วอมอัดก็ประมาณ6โมงตี 5ประมาณนี้นะครับ ประมาณ10โมงนะครับเดี๋ยว10โมง11โมงน่าจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองพิมพ์เข้ามาดูได้นะครับซึ่งตรงกล่องเนี่ยมันแลกได้ไม่จำกัดเลยนะทุกคนเห็นไหม มันเขียนว่า Infinity นะครับแต่เราต้องหาตรงเนี้ย5ชิ้นก่อนนะถึงจะแลกได้1กล่องนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยทุกคนนะครับไม่ใช่ง่ายๆเนาะนะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมแต่วันเนี้ยก็คือหลักๆ25เนี่ยมันให้หาโทเค็นแน่นอนเห็นไหมทุกคนหาโทเค็น skin ปืนแลก skin ปืนแลกชุดนะทุกคนเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนจะมาในเซอร์ไพรส์อะไรเราหรือเปล่านะครับหลายคนก็รอว่าเฮ้ยลุ้นมันจะมาทุกชุดเลยเหรอพี่อะไรประมาณนี้นะครับก็ตอบไปแล้วว่ามันไม่ได้ให้ทุกชุดแน่นอนนะครับมันต้องให้แบบ1ชุดอะไรแน่นอนนะครับต้องมีแบบเหลี่ยมๆแน่นอนนะครับทุกคนรอได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมร้านค้าโมโค่ กิจกรรมใหม่เติมไอวอลอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆแล้วกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ